สวัสดีครับ ผมจ่าบอยเจบีครับผมพบกันอีกแล้ววันนี้ค่ำคืนทั้งวันยุ่งอยู่กับสวนนะครับ วันนี้มี กิจกรรมพิเศษนะครับ ที่เราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่และงานแต่ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อาลังกับอาจารย์ซ่านะครับอาจารย์ซ่ามาจากหนองคาย วันนี้เราจับคู่ให้อยู่ด้วยกันในบ้านหลังน้อยนะครับ นอน4คนก็ได้นะครับ วันนี้เรามีสมาชิกมา ร่วมงานกันเพียบเลยนะครับข้างหลังผมดูโหนี่เลยนี่เลย ปกติอาจารย์ขวัญก็จะจองอาหลังตูดอาหลังแล้วครับแต่นี้หลังนอกใจนะครับก็เลย ไปได้แฟนใหม่ <laughs> อันนี้เรายกกระท่อมนะกระท่อม หลังน้อยในสวนนะครับ ยกให้อาหลังแล้วก็อาจารย์ซ่าที่มาจากหนองคายเมื่อวานนะครับ นี่ทีมงานพวกเรา พวกเราพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังไปไหนเจ้าบ่าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่อาจารย์ซ่านะครับ เราได้มอบบ้านหลังนั้นให้นะครับบังเอิญผมไปล้างไว้ตอนแรกก็ให้งูอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้คนมาอยู่แล้วนะครับ
อาหลังอาหลัง
เอาอาหลังนี่เอาไปเราพวกเราเอาแห่เร็วเอาเพลงมาไปไหนล่ะมหรสพ
ผมอาหลังเจบีชาแนลครับ เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ภาคค่ำนะครับพี่น้อง เราจะไปกันเป็นขบวนเลยนะครับ <laughs> ไปส่งตัว เจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าว
เอาบ่มีหมอนกับสาดถือไปนั่ง
โอ้ย อ้าวนางรำไปไหน
ระวังแกนต่อนะระวังแกนต่อนะ เฮ้ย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 นางรำออกหน้าเลยจ้านางรำออกหน้าเลยจ้า
เออ
นางรำจัง หนาแล้วจ้านางรำเชิญหนาเลยจ้าหนาเลยจ้า
ของบ้านเนี่ยน้ำหนาเนี่ยของบ้าน
นี่นะครับ <laughs> ทีมงานเรามาถึงบ้านแล้วนะครับมาถึงบ้านใหม่ของอาหลังแล้วนะครับ อ้าว อ้าวเข้าบ้านเลย
ถอดเดือนแล้ว
โอเค
ครับมาถึงที่แล้วครับ
ทีนี้มาถึงบ้านแล้วเอ้าส่งตัว
ส่งตัวขึ้นบ้านแล้วครับ
เอาส่งตัว
เอ้า เอาหมอนใครเป็นเจ้าบ่าว
ไปเป็นเจ้าบ่าวหมออีกอันนึงตัด
เป่ายิงชุบกันเอ้าเป่ายิงชุบกันใครเป็นเจ้าบ่าว
ไงนะก็มาหาไปนะเจ้าเลย
เอ้าใครแพ้เป็นเจ้าบ่าว เอ้า
ใครเนี่ยเป็นเจ้าบ่าว
เอาทีนี้เราจะเข้าบ้านนะครับเอ้า
งาน
เอาส่งตัวเข้าบ้านเข้าหอเร็ว
เดี๋ยวอลัง เอา
ดูที่มันมีงูไหม
พาดบา
อันนี้ขึ้นบ้านไหมจี ขึ้นบ้านไหม
เอาไม้ปั๊มมัน
กินเฮียนไหม
เอาเข้าบ้านเอาเคาะบ้านเคาะช่องก่อน
ขึ้นบ้านใหม่แต่ว่า
เดี๋ยว ไอ้มังกรมีไฟอยู่ข้างในป่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ทำไมต้องบอกว่าข้าวใหม่ปลามัน
อ้าวเข้ามาบ้านมีเตียงด้วยเตียงกันสะเทือนอย่างดีนะครับ กันสะเทือนอย่างดีไม่ต้องกลัวนะครับ มุ้งก็ไม่มีเอาต้องหามุ้งมาให้
เอาพัดลมกันเลยครับ
นี่พัดลมกับมุ้ง
อัน
มุ้งต้องมี
นี้บ้านไหนใครเนี่ย
ดีไวอันนี้ไง ร้านนั้นปิดยังเหรอ
แกชื่ออะไรนะ
ยันซ่า
ฮะ
เจซ่า
ซา
ซ่าซ่า
ซาซาซา
ซา
เออ
ซาซาผม
วันนี้เราก็มอบบ้านหลังนี้นะครับให้กับสองสาวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่ากูจะพูดแต่เรื่องเดียวเลย <laughs> ให้กับสมาชิกใหม่ของบ้านเจบีเป็นทางการนะครับ
อาจารย์ซาซ่า
อาจารย์ซ่าจากหนองคายนะครับแล้วก็อาหลังเจบีจาก
เอาหลังอยู่นี่เหรอ
โคราชนะครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเจ้าของบ้านเขากลับมาแล้วนะปุ้ยทรายมีหลานด้วยทีนี้เราก็ให้อยู่เป็นสัดส่วนนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นห้องทำงานผมด้วยผมก็ต้องการคือจริงๆแล้ว เราทำงานเพลงเราต้องอยู่เงียบๆทีนี้ว่าเราแบ่งสัดส่วนให้น้องๆว่าเผื่อคนต่อไปเดี๋ยวนี่ก็พูดตรงนี้เลยนะครับว่า ผมไม่ได้ลำเอียงหรือใดทั้งสิ้นนะปกติหลังเขามาเขาอยู่แต่นี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกลัวจะหาว่าอีกคนนึงก็จะหาว่าเอ้ยเราให้สิทธิพิเศษกับใครบางคนไปหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ทั้งที่ผมกับปุ้ยทรายคือผู้ที่สร้างตรงนั้นมาฉะนั้นปุ้ยทรายเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ตรงนั้น และผมก็ต้องการทำงานเงียบๆเวลาทำเพลงเนี่ยต้องทำงานเงียบๆทีนี้ว่าแบ่งสัดส่วนให้น้องเข้าใจว่าเนี่ยอยู่ไหนก็อยู่ได้ พักผ่อนได้ ทีนี้เราแบ่งสัดส่วนห้องทำงานก็คือห้องทำงานไปแต่ปุ้ยกับทรายเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้อยู่ประจำสำหรับใครที่มา อาจจะมีแขกมาค้างอ้างแรมเป็นนักร้องศิลปินมาแค่คืนสองคืนโอเคนอนได้นะครับแต่ถ้าอยู่ประจำเราต้องมีแบ่งสัดส่วนให้ คนต่อไปก็ไปอยู่ห้องน้ำ
อันนี้เขาได้บ้านเดียว
อะไรบ้าง <laughs> เขาได้บ้านเดียวบ้านเดียวนะครับบ้านเดียว
อันนี้เขาได้บ้านเดียวนะเนี่ย
พอดีอาจารย์ซ่าแกอยู่ตรงนี้จะมีสมาธิแต่งเพลงได้แบบสบายเลยว่าบรรยากาศดี
ก็ทำงานด้วยกันตรงนู้นแหละแต่ว่าถึงเวลาหลับนอน เราต้องแบ่งสัดส่วนวันนี้ผมนอนดึก
อันนี้แล้วถ้าเกิดเมียผมทิ้งวันไหนผม
ตี 3ตี 4 นู่นเลยกระต๊อบข้างแตนมี
หลายสุดพี่ พื้นที่เป็น100 เอเคอร์
ไม่ปุ้ยเขาจะโยนเชือกให้เอง
อ๋อ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
โอ้ยโยนให้อาหลังเมื่อวาน
ก็นี่เป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเรื่องจริงชีวิตจริงของบ้าน JB พวกเรานะครับ เราต้องการ อยู่แบบพี่น้องให้เข้าใจกันมีอะไรพึ่งพากัน ถึงเวลาหลับเวลานอนก็แบ่งสัดส่วนนอนกันไปว่าต่อไปนี้ผมพอเสร็จจากสวนปุ๊บเนี่ยผมจะทำงานเพลงเหมือนเดิมตี 3ตี 4เหมือนเดิมเพราะงั้นการทำงานเพลงผมต้องการสมาธิอย่างมากนะครับทำเสร็จปุ๊บผมต้องอยู่คนเดียว ไม่งั้นมันทำอะไรไม่ถูกนะครับตอนนี้หลังๆเขามาอาจจะอยู่ประจำอาจจะไปมากับบ้านนะครับ ก็แบ่งสัดส่วนให้เป็นที่เป็นทางไป ส่วนของอาจารย์ซ่ายังไม่รู้ผมยังดูพฤติกรรมอยู่นะครับ ยังดูพฤติกรรมอยู่ ต้องดูแต่ที่เห็นมา2 วันเนี่ย ผมคิดว่าโอเคแล้วเพราะว่าหนึ่งเขามีความรับผิดชอบนะครับ มีการรู้จักช่วยเหลือผมเอาง่ายๆผมไม่เคยเรียกใครนะครับ แต่ถ้ามาก็ ผมยินดีให้ช่วยเหลือ ก็ถือว่า ผมเป็นคนชอบคนขยันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใครทำงานหนักด้วยตัวเองตลอด งั้นวันนี้ก็ฝากให้เป็นตัวอย่างสำหรับพวกเราที่นี่มีอะไรคุยกันนะมีอะไรคุยกันโก้เนี่ยเขาก็เป็นคนเก่าคนแก่อยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ประจำเขาก็ไปมาคืนนี้ก็มานอนค้างที่บ้าน JB กันนะครับก็ อยู่กันแบบพี่น้องกินข้าวกันปกติ พวกเราทุกคน safe นะครับ safe ทุกคนไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะครับ ในการทำคลิปอาจจะมีการรวมกลุ่มพวกเราบ้างนะครับ ต้องขอให้พี่น้องเข้าใจด้วย ส่วนในการประกอบอาชีพหรือใช้ชีวิตประจำวันพวกเรา safe ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของบ้านพวกเขาอยู่แล้ว ไปมาหาสู่กันตลอดเวลางั้นพวกเราก็คอยดูแลซึ่งกันและกันและป้องกันตัวเองตลอดเวลาไม่ได้ประมาทนะครับ ขอให้พี่น้องเข้าใจด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ จากลาพี่น้องไปก่อนมีใครจะฝากอะไรไหมครับ โอเค อ่ะ <laughs> อาทิตย์ลาผู้อาวุโสที่นี่
ก็ฝากให้ติดตามอาจารย์ซ่าด้วยนะครับ แล้วก็น้องหลังนี่ก็เป็นน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งแล้วก็อาจารย์โก้ก็พรุ่งนี้ก็มา ลงคอนเทนต์แล้วเนาะ
พรุ่งนี้ก็มีกระท่อมนะฮะหรือกระท่อมกันจะสร้าง บ้านศูนย์รวมภายในนะ เพื่อให้เป็นสัดส่วนทั้งในในการทำคลิปในการแสดงละครต่างๆ ช่วงนี้ผมอาจจะเวลาน้อยนิดนึงมาทำสวนทำเกษตรเพื่อพวกเขานี่แหละไม่ใช่เพื่อผมคนเดียวเพื่อทุกคน
ผมเอาไฟจุดเลยได้ไหมพี่
จุดอะไร
จุดกระท่อม
รับผิดชอบตัวเองแล้วกัน
เราจะอนุรักษ์กระท่อมอยู่
นะกระท่อมไว้แค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ปรุงให้ดีขึ้น
โอเคสำหรับวันนี้เราไม่รบกวนเวลาซี่กันของสองคนแล้วนะครับเราเลยไปกันแล้วจากลาพี่ทอมก่อนสวัสดีครับ
แรงสุด